ประมาณนึงว่า เวลามันเข้ามา
นั่งเร็วเด็ก
มันจะเข้าพื้นที่ยังไงมันจะพยายามทำอะไรยังไงบ้างแล้วความรู้สึกประมาณนั้นเป็นยังไงนะครับ มาตรการเดินเข้ามาพบเป้าหมายยิง เอาที่เสียงปืนเอาไงครับ หนีถูกไหมครับ เห็นเป้าหมาย ต้องหนีใช่ไหมครับ หนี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  หนี ถ้าห้องเปิดประตูแบบนี้นะครับ เขาก็จะเดินเข้ามาหา เป้าหมาย ถ้าห้องปิดไปลักษณะนี้นะครับ เขาอาจจะดูมีคนไหมถ้ามันไม่แน่ใจมันอาจจะยิง นะครับ หา มี แล้วไม่หนีไปไงโอ้
ใครเลือกจุดซ่อนตรงใต้โต๊ะไหม
ถูกไหมครับ ตอนนี้เจ้าที่ก็ได้ยินเสียงปืนแล้ว เจ้าที่ก็จะเริ่มเข้า ระงับเหตุ โดยการค่อยๆไปเคลียร์พื้นที่มานะครับ หลังจากนี้นะครับเมื่อคนร้าย หมดสภาพแล้ว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเป็นคนประสานกับสถานที่นะครับว่า ประกาศโค้ดได้ว่าเริ่มมีความปลอดภัยแล้ว หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ค่อยเข้าไปหาพวกเราที่ยังทำการซ่อนตัวอยู่แล้วพาออกทีละชุดอาจจะไม่ได้ที่ส่วนอื่นมาร่วมด้วยแน่นอนครับเขาอาจจะคิดว่าพวกเราเป็นคนร้ายด้วยเขาอาจต้องมีการค่อยๆพาออกและค่อยๆค้นตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาหาเราที่กำลังควรจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ทีนี้เห็นภาพยังครับเมื่อกี้ถ้าประตูห้องไม่ปิดเกิดอะไรขึ้นครับ มันเปิดเข้าไปได้ง่ายใช่ไหมครับ มันก็เข้าไปไล่ยิงเลย แต่ถ้าเกิดมันปิด มันอาจจะพังเข้ามาไม่ได้ถ้ามันคิดว่ามีคนมันอาจจะยิง ส่งเข้าไปเพราะฉะนั้นการซ่อนในห้องควรต้องมีที่กำบังไหมครับ โต๊ะเอามาสูงๆไว้หน่อยไหม ให้กระสุนมันเข้ามาแล้วก็ถึงตัวเรายากขึ้นนะครับ แต่เขาจะไม่เสียเวลากับเรานานเพราะเขาต้องการหาเป้าหมายที่ง่ายที่สุด ถ้าเกิดมือไม่ยอมผมจะปัดออกได้ไหม มีดอยู่นี่กระตุกปุ๊บเดียวเรียบร้อยเลยถูกป่ะ หลายๆเคสนะครับเวลาผมไปสัมภาษณ์เหยื่อแล้วก็สัมภาษณ์คนร้ายด้วย เหยื่อมีแผลที่มือผมถามมันไปฟันมือเขาทำไมวะ บอกผมไม่ได้ฟันพี่ผมจะเข้าไปจี้แล้วมันจับมีดผมผมก็ดึงมีดออก เฮ้ยคนร้ายก็ตกใจเขาเลยป่ะคือมันกำลังจะจี้เดี๋ยวปุ๊บเฮ้ยมาเลยมีดอ้าวเรียบร้อย เพราะอะไรอ่ะก็เพราะคุณไม่พยายามยอมผมเห็นมีดมาเฮ้ยอยากพี่ใจเย็นครับพี่ต้องการอะไรผมหยิบให้ค่อยๆใจเย็นๆบอกว่าใจเย็นๆไงเงา